ในอดีตนะคะประเทศไทยเราสินค้าทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรเรามักจะจำหน่ายกันในรูปของวัตถุดิบเป็นหลักคราวนี้พอเราจำหน่ายในรูปของวัตถุดิบเป็นหลักนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่ามูลค่าของสินค้าเนี่ยค่อนข้างต่ำ เราต้องยอมรับนะครับว่านวัตกรรมจะเป็นตัวช่วยนะครับในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้ปัจจุบันนี้นะครับภาครัฐเองนะครับพยายามส่งเสริมให้ผู้ผลิตนำนวัตกรรมมาใช้ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้กับทางด้านวัตถุดิบให้มากยิ่งขึ้น สำหรับ Food Innopolis ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนี้นะครับเราก็ก่อตั้งมาประมาณสัก สามถึงสี่ ปีแล้ว ที่นี่นะครับก็เป็นส่วนขยายที่ต่อมาจาก Food Innopolis การที่เราเป็นเครือข่ายขยายของ Food Innopolis เรามี partner เรามีเพื่อน ไม่มีใครนะครับทำงานคนเดียวได้ในโลกนี้บางครั้งนเรศวรเองอาจจะขาดองค์ความรู้บางอย่างเราจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเราคือ partner นั่นคือเครือข่ายที่เรามีอยู่ทั่วประเทศซึ่งคนที่ทำหน้าที่ประสานงานเครือข่ายทั่วประเทศได้ดีก็คือ Food Innopolis ทุกครั้งเลยครับถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเรายกหูโทรศัพท์เราปรึกษากับเขาเราจะได้คำตอบที่ดีเลยซึ่งเขาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็น one stop service ซึ่งตอบทุกอย่างได้หมด ทีนี้บ้านเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับผู้ประกอบการโดยส่วนใหญ่น่ะจะเป็นผู้ประกอบการกลุ่มประเภท เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะในเขตภาคเหนือตอนล่างที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเองดูแลรับผิดชอบการที่เขาจะเพิ่มมูลค่าจึงมีความจำเป็นที่ต้องเอานวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง เราพบว่า Food Innopolis สามารถจะเป็นคนเชื่อมโยงช่วยเหลือติดต่อประสานงานหรือเราอาจจะเรียกง่ายๆว่า matching ก็คือจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการกับนักวิจัยอ่ะให้เข้าใจหรือเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นเราพบว่าผู้ประกอบการจะเดินเข้ามาหานักวิจัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแถมที่เราเจอกว่านั้นอีกก็คือว่าสิ่งที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับประเด็นสิ่งที่เป็นความต้องการของผู้ประกอบการนะมากที่สุดซึ่งอันนี้นะครับอาจารย์มองเห็นชัดเจนเลยว่ามันค่อนข้างช่วยลดแกลบหรือช่องว่างระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างนักวิจัยกับผู้ประกอบการได้อย่างชัดเจนเลย เขาสามารถไปต่อยอด นอกจากต่อยอดแล้วคือสามารถทำได้จริงๆ แล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้จริงๆ โดยการนำนวัตกรรมนะมาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการนั่นเอง แต่การมาทำงานวิจัยร่วมกับเราเนี่ยจะได้โน้ตฮาวติดตัวไปด้วย แถมนะครับในการทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์บางครั้ง เขาจะมีความคิดที่ริเริ่มเพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้อาจารย์ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการวิจัยและพัฒนาที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการเองสามารถที่จะเข้ามาร่วมทำงานกับอาจารย์หรือนักวิจัยได้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้ได้โน้ตฮาวมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนในการทำงานจริงๆแล้วผู้ประกอบการหลายคนก็จะมีข้อกำหนดหรือว่ามีข้อวิตกกังวลเราจะทำได้ไหม เราไม่เคยเรียนมาเลยนะเราไม่มีความรู้เลยนะเราจะทำได้หรือเปล่า อาจารย์บอกตรงๆเลยนะครับว่าการที่เข้ามาทำกับอาจารย์นั้นน่ะอาจารย์เขาเองก็จะพยายามสอนในส่วนที่ผู้ประกอบการนั่นเองสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาไปกับนักวิจัยได้โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถจะทำงานได้จริงๆ สำหรับความประทับใจนะครับในการทำงานเนี่ยครับเริ่มแรกเลยครับอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าหน้าที่บทบาทของอาจารย์โดยส่วนมากคืออยู่ในมหาวิทยาลัยทำหน้าที่สอนงานวิจัยเป็นส่วนใหญ่แต่จากการที่อาจารย์ได้ร่วมงานทำงานกับ Food Innopolis เราจะได้โจทย์งานวิจัยซึ่งโจทย์งานวิจัยนี้เป็นโจทย์งานวิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ประกอบการอย่างแท้จริงเราทราบนะครับว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเรามีของดีอยู่ในมือเยอะแต่เรายังไม่ได้นำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาและวิจัยอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเมื่อ Food Innopolis เกิดขึ้นอาจารย์ดีใจมากเลยนะครับคืออาจารย์เห็นเลยว่าเป็นส่วนที่ช่วยลดแกลบหรือช่องว่างระหว่างผู้ประกอบการกับนักวิจัยได้อย่างแท้จริงเลยซึ่งอาจารย์ก็มองด้วยนะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับประเทศไทยเราเองอาจจะมีนวัตกรรมที่ใช้ในเรื่องของการพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ในด้านอาหารน่ะออกมาจัดจำหน่ายได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ในฐานะที่อาจารย์ทำงานในมอนเรศวรแล้วก็เป็น partner คนหนึ่งนะครับของ Food Innopolis อาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการที่มีความสนใจนะครับอยากจะนำนวัตกรรมมาใช้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะอาหารเราจะทำงานอย่างรวดเร็วและก็ตอบโจทย์ต่อความต้องการของภาคธุรกิจได้อย่างทันท่วงทีแล้วที่สำคัญเลยท่านอาจจะได้โจทย์ท่านอาจจะได้ประเด็น Food Innopolis นะครับมอนเรศวรเองและ partner เองยินดีต้อนรับผู้ประกอบการทุกๆท่าน